รู้ไหมสมองมนุษย์เติบโตเต็มที่เมื่ออายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นช่วงเข้าสู่วัยเบญจเพสเลยนะคะ มันส่งผลกระทบต่อความคิด การกระทำและการพัฒนาโดยรวมของเราในวัยเบญจเพสนี้ค่ะ โครงสร้างการทำงานของเยื่อหุ้มสมองส่วนหน้าเติบโตเต็มที่ มันส่งผลต่อชีวิตของเราดังนี้ค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ ประสาทสัมผัสการรับรู้ดีขึ้น และหน่วยความจำมากขึ้น สามารถประมวลผลข้อมูลได้เร็ว และมีประสิทธิภาพมากขึ้น และอย่างที่สองค่ะ มีวินัยและควบคุมความตั้งใจได้ดี สามารถควบคุมสิ่งจูงใจ และควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดียิ่งขึ้นค่ะ และอย่างที่สามค่ะ ความสามารถในการตัดสินใจได้อย่างมีเหตุและผลที่ดีขึ้นสำหรับคนที่สนใจพัฒนาการสื่อสารของความคิด และความรู้สึกของตัวเองให้สอดคล้องมากขึ้นเชื่อมีเวิร์กช็อป เพื่อฝึกกำลังสติร่วมกันวันละ สี่สิบห้า นาทีต่อเนื่องกัน สามสิบ วัน สามารถติดต่อมาทาง ไลน์ โอ เอ ได้เลยค่ะ บ๊ายบาย